ที่สุดแกก็ถอดหน้ากากออกมา แท้แกมันคนลวงโลก ต่อหน้าคนอื่นแกไปทำหน้าซื่อบริสุทธิ์เหรอ ที่แท้แกก็นางมารร้ายดีๆนี่เองอะ คอยดูนะฉันจะบอกให้ทุกคนรู้เลยว่าตัวจริงแกเป็นยังไง แล้วแกจะไม่มีวันอยู่ในวงการนี้ได้อีกคอยดูสิ
จะมีคนเชื่อเหรอเพียงดาว ก็ลองดูสิว่าใครจะหลุดจากวงการก่อน ดีนี่ที่แสนดี หรือว่านางแบบขี้โมโหที่ใกล้จะหมดสภาพอย่างแก อีดีนี่อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเพียงดาว ดูแลโอมให้ดีด้วย กลับไปบอกเขาด้วยนะว่าอย่าเคลิ้มกับบรรยากาศทะเลซะจนจูบกับคนได้ง่ายๆอีก เดี๋ยวเขาจะติดใจ แล้วไม่ยอมกลับไปหาเมียแก่
สุดแกก็ถอดหน้ากากออกมา แท้แกมันคนลวงโลก ต่อหน้าคนอื่นแกไปทำหน้าซื่อบริสุทธิ์เหรอ ที่แท้แกก็นางมารร้ายดีๆนี่เองอะ คอยดูนะฉันจะบอกให้ทุกคนรู้เลยว่าตัวจริงแกเป็นยังไง แล้วแกจะไม่มีวันอยู่ในวงการนี้ได้อีกคอยดูสิ
จะมีคนเชื่อเหรอเพียงดาว ก็ลองดูสิว่าใครจะหลุดจากวงการก่อน ดีนี่ที่แสนดี หรือว่านางแบบขี้โมโหที่ใกล้จะหมดสภาพอย่างแก อีดีนี่อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเพียงดาว ดูแลโอมให้ดีด้วย กลับไปบอกเขาด้วยนะว่าอย่าเคลิ้มกับบรรยากาศทะเลซะจนจูบกับคนได้ง่ายๆอีก เดี๋ยวเขาจะติดใจ แล้วไม่ยอมกลับไปหาเมียแก่
สุดแกก็ถอดหน้ากากออกมา แท้แกมันคนลวงโลก ต่อหน้าคนอื่นแกไปทำหน้าซื่อบริสุทธิ์เหรอ ที่แท้แกก็นางมารร้ายดีๆนี่เองอะ คอยดูนะฉันจะบอกให้ทุกคนรู้เลยว่าตัวจริงแกเป็นยังไง แล้วแกจะไม่มีวันอยู่ในวงการนี้ได้อีกคอยดูสิ
จะมีคนเชื่อเหรอเพียงดาว ก็ลองดูสิว่าใครจะหลุดจากวงการก่อน ดีนี่ที่แสนดี หรือว่านางแบบขี้โมโหที่ใกล้จะหมดสภาพอย่างแก อีดีนี่อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเพียงดาว ดูแลโอมให้ดีด้วย กลับไปบอกเขาด้วยนะว่าอย่าเคลิ้มกับบรรยากาศทะเลซะจนจูบกับคนได้ง่ายๆอีก เดี๋ยวเขาจะติดใจ แล้วไม่ยอมกลับไปหาเมียแก่